โทรศัพท์แป๊บหนึ่ง ทักทายกันนะคะ วันนี้นะคะหลังจากไม่ได้ขึ้นไลฟ์มา3วันนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ งานเยอะจริงๆเรา <laughs> วันนี้ก็พามากินเมนูอะไรเอ่ย หมูนิบิว หมูนิบู <laughs> ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ มาหลายวันแล้วแต่เราก็ยังจำกันอ่านบ่ถูกนะคะ ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า เก๋ๆฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล โอ้ยเอเคเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกวันเลยนะคะ จอดนอนรอกินได้เลยนะคะ หรือจะมาช่วยพี่เก๋ทำก็ได้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยว โอ้ย กดไม่ถูกสักที เข้าไปแล้วก็ยังกดไม่ถูกอะเนาะ สวัสดี สวัสดีค่ะ ทักทายก่อน ไม่รู้จะทักทายอะไร มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูนะคะ ที่เราจะทำวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ นี่ <laughs> มี2ลูกนะ จริงๆ มี2ลูก เดี๋ยว เมนูอะไรเอ่ย ถ้าใครอ่านชื่อนะ ก็จะเห็นนะ นี่ มี2ลูกนะ <laughs> ลูกนี้มันเหลือแค่นี้เนี่ยพานพร เธอเคยเห็นไหม <laughs> สับปะรด สับปะรด ปอกไปแล้ว1ลูกนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการที่เพื่อนๆจะมานั่งรอเราปอก เราก็จะพาเข้าสวน สับปะรดนะคะ นี่นะคะ มี2ลูกนะคะ ปอกไปแล้ว1ลูกนะคะ นี่อยู่ในถาด อยู่ในถาด เหลืองๆเนี่ย เหลืองๆเนี่ย2ลูกนะคะ เราก็ปอกไปแล้ว1ลูกนะคะ สับปะรด เดี๋ยวเราจะมา ปอกสับปะรด แต่ลองชิมดูนะ มัน ลองชิมดูมันไม่เปรี้ยวนะ อร่อยดู ขอบคุณนะคะ สาวไทย สวัสดีค่ะ สาวไทยปังๆนะคะ แอบไปดูช็อตด้วย โอ้ยช็อตปังมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสาวไทยนะคะ ขอบคุณ AK นะคะ หมูพี่บู thank you so much นะคะ hello hello my friend thank you thank you I love you นะคะ นี่ สับปะรดมันว่าไงเนาะนี่ <laughs> เอาพานพาน พานพาน แหม ปลอมตัว <laughs> พานพานคุยหน่อยดิภาษาอังกฤษเนี่ย คุยให้หมูพี่บูฟังหน่อยดิ Hello my friend thank you so much cooking cooking what are you doing today แกงสับปะรดนะคะ แกงสับปะรด สับปะรดแกงปาปายาเอ้ยไม่ใช่สับปะรด <laughs> ปาปายาเฉยเลยแกงสับปะรดนะคะแล้วก็ใส่หอย เดี๋ยวลืมเอาหอยมา <laughs> ลืมเอาหอยมาพานเดี๋ยว จะวางตรงไหนดี <laughs> ลืมเอาหอยมา โอ้ยเนาะ เดี๋ยวหาที่ใส่หอยก่อน จะเอาหอยใส่อันไหนดีนี่สิอ่ะใส่อันนี้ <laughs> หอยเราก็ลวกไปแล้วนะคะลวกไปแล้วเดี๋ยว หอยนะคะแกง นี่ ลืมไปเลยหอยนี่นะคะยกมาทั้งกระทะเลยนะคะต้มลวกน้ำร้อนไว้นะคะล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้ม ลวกน้ำร้อนไว้ก่อน นี่มือสั่นแล้ว มือสั่นแล้ว <laughs> มือสั่นนะเราสั่นเองแต่ไอ้มือข้างเนี้ยมันจะไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวเราเอามาใส่ถาดนี้ไว้ก่อนนะโอ้ยตัวใหญ่มากค่ะหอย ตัวใหญ่ใหญ่ จะไปบอกคุณน่านนครนะเดี๋ยวหมด <laughs> คุณน่านนครก็ชอบกิน อย่าไปบอกเขานะ <laughs> เดี๋ยวเขามากินหอยเดี๋ยวพานไม่ได้กินนะคะ หอยนะคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อย นี่นะคะ สำหรับหอยบ้านเก๋ๆนี่ หอยนะคะหอยแกง สับปะรดนะคะแกงสับปะรดใส่หอยนะคะนี่ หอยตัวใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่สับปะรดหั่นไว้แล้วหัวหนึ่งเดี๋ยวพานบอกว่าโอ้โหเอามา